พระพุทธเจ้านั้นไม่ใช่จิตอย่าเข้าใจผิดพระพุทธเจ้านั้นเป็นจิต จิตนั้นไม่ใช่พระพุทธเจ้านะแต่ว่าจิตนั้นนะมัน สัมผัส ความเป็นพระพุทธเจ้าหรือว่ารองรองรับภาวะที่เป็นพระพุทธเจ้าได้ แต่ตัวจิตนั้นไม่ใช่ตัวพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นพุทธภาวะที่จิตเข้าไปถึงได้หรือว่าจิตรองรับไว้ได้ ดังนั้นจิตดับได้จิตดับได้แต่พระพุทธเจ้าดับไม่ได้ แยกออกจากกันซะอย่างนี้ พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้เกิดอย่างพวกเราเนี่ยพวกเรา รู้อย่างพระสิทธัตถะก็ได้ พวกเราเนี่ยก็ดีพระสิทธัตถะก็รวมอยู่ในพวกเราก็ดีที่เกิดอย่างชลาภุชะนะ เพราะการถึงกันแห่งบิดามารดานี่อย่างนี้ นี่คือเกิดอย่างคนหรือสัตว์ธรรมดา พระสิทธัตถะก็เกิดได้ เกิดอย่างชลาภุชะในครรภ์มารดา แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้เกิดอย่างนั้นเกิดอย่างนั้นไม่ได้ ต้องเกิดโดยโอปปาติกะวิธีโอปปาติกะของธรรมชาติ เมื่อท่านไม่ได้เกิดอย่างเนื้อหนังอย่างคนเราอย่างนี้ท่านก็ตายไม่ได้สิ เพราะว่าท่านไม่ได้เกิดอย่างวิธีชลาภุชะเหมือนอย่างคนทั่วไป ที่เรียกว่าพระพุทธเจ้านั่นน่ะไม่ได้มี การเกิดทางกาย ท่านมีเกิดทางฝ่ายธรรมะฝ่ายจิตฝ่ายวิญญาณที่ถึงธรรมะ